I'd wear a fedora later.
มึงอ่ะมึงไม่อันตีใส่มันไรเวนไอ้บอกเขาโง่โง่มึงอ่ะควาย
มา เฮ้ยเหี้ยตกใจตัวเองหมดช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะครับแดดไม่โดนเลยมันก็เลยขาวขึ้นเป็นธรรมดานะครับผมโอ้ยแสบตา ผมไม่ได้มีอะไรครับพอดีว่าทารองพื้นผิดเบอร์เท่านั้นเองนะครับผม ผิดไปนิดเดียวเอง มาครับผมเจอฟอร์เรนหน้าขาวครับผมจะลำพิวขึ้นนะครับ โอ้ยแป้งเข้าตาทั้งวัน โอเคแยกย้าย
Luck be with me.
เขาบอกว่าให้ปล่อยมือตอนพุ่งครับ
It's good to spend some time with lower folks. Step first, thrust later.
สมัครสมาชิกแล้วนะท็อปเนเวอร์เดนอะ
อ๋อเนเวอร์เดนโอเคขอบคุณครับ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ไม่นี่ ไงแบท เริ่มด่าแล้วชนะแน่ ทำไมอ่ะด่าทำไมอ่ะ
Luck be with me. Any ladies here that need saving? Step first, thrust later.
ก็กดไม่ถนัด
Let the dance begin.
โอ้ทำไมไม่ไปเข้าไอเลนดอร์ทำไมล่ะ เข้าไอตัวที่ใกล้ตายสิโอ้ย เป็นใจจัด มีวิธีแก้คนปากแซบไหมครับโอ้ยแซบกว่า ใช้แค่นี้ผมพูดแค่นี้แหละแซบ วิธีแก้คนปากแซบคือแซบกว่า
Luck be with Three. Watch me. Step first, thrust later.
โอ้ยที่ไม่โดนไฮยา ผมเข้าใจอยู่เหตุผลที่ต้องปล่อยมือคือ ไม่ใช่ลำปล่อยมือเข้าใจแล้ว
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ลำปล่อยเพื่อไม่ให้มันพลาด
ทำไมหน้าขาวครับเพิ่งเข้ามาดู
Step first, thrust later.
An enemy has been defeated. Double kill.
Luck be with me.
An enemy has been defeated.
ขอบคุณสำหรับโดเนทครับหน้าขาวครับอ๋อพอดีว่าผมขาวขึ้นเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรครับ ไม่ได้ตากแดดนานไปหน่อย ขอบคุณ50 บาทครับขอบคุณครับ
จะซัพพอร์ตไม่มีให้กดครับกดธงดีกว่า
It's good to spend some time with lower folks.
<laughs> อย่างเกรียนเลยอย่า กดธงกูเฉย อย่ากดธงผมเลยนะผมเป็นเด็กดี
Fairest lady, thy lips are like,
เฮ้ยไงทิมลมเป็นไงท่าทิมลมเท่ป่ะ ท่าทิมลมเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
Luck be with me. Watch me.
Ultimate.
Step first, thrust later.
<laughs> ทุกครั้งที่เงยหน้าจะเผื่อจะมาดูแชทเห็นหน้าตัวเองตลกชิบหาย ขอบคุณ90 บาทโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณที่สนับสนุนครับ
เอารูนคาพานี่โหดโหดให้ด้วยเลย
Step first, thrust later. Any ladies here that need saving?
ดึง ไอ้เหี้ยดึงใครก็ได้ อย่าบอกนะรอดอะ
You have bad form, my friend.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Luck be with me.
ครึ่งหลอด รอดูเอรันดอร์ตายทุกคน อย่า หายใจลึกๆลำสี่
Fairest lady, thy lips are like, whatever, I'll finish this later.
ดอก โอ้ยเหี้ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Dominate! Shut down!
มีหน้าไม่ตาย
Touche.
Your tower has been destroyed.
ฆ่า โอ้ นี่คือ คนที่ปากดีที่สุดในเกม ไอ้นี่แหละเวลาเดินอ่ะมันจะปาผ้าอย่างเงี้ยแหละเพราะตัวมันลื่นครับ
It's good to spend some time with lower folks. Step first, thrust later. Luck be with me. I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มันก็ ห่วงฟ้าชิบหายเลยโง่แต่ทีมโง่โง่มึงอ่ะโคตรควายเลยไอ้เหี้ยพ่อมึงเพิ่มบวกกันฟาร์มบัฟเตก
First, thrust later.
วีนมังกรได้ก็จะได้ตัวเดียวควาย
Defeated an enemy.
มึงอ่ะโง่ล้วงแครี่มันก็ไม่ได้ควายไปตายซะเล่นป่าไอ้เหี้ย
Enemy ultimate.
พ่อมึงอ่ะมึงไม่อันตีใส่มันไรเวนไอ้เหี้ยบอกเขาโง่โง่มึงอ่ะควาย
ไอ้เหี้ย
Your tower has been destroyed.
ด่าแล้วคุณทนไม่ไหวแล้วนี่ครับบอกแล้วครับวิธีการแก้ปากแซบนะครับคือแซบกว่านี่ครับเห็นไหมครับ คนนี้ถือว่าเรียนรู้ไวนะครับสงสัยดู stream รีมิกมา
Your tower has been destroyed.
เฮียแก๊กก็ฮุกไปเถอะเกมนี้ทำเยอะนะแก๊กผมบอกให้
Wow. Ah, relationships are such a bother.
รอดูช็อตนี้เลยครับน้องๆสี่ดอก
Fairest lady, thy lips are like,
โอ้เดิน เส้นนู้น โอ้ไม่สาวน้อย
whatever, I'll finish this later.
Enemy ultimate.
โอ้ยเหี้ย skill เยอะแพ้เกมไอ้โหมดนี่อย่าไปเล่นนะไอ้โหมดกระโปรงเนี่ยไอ้เหี้ยกูเริ่มร้อนแล้วโหมดนี่แม่งกากชิบหาย แม่งเล่นยังไงก็แพ้ เหี้ยเกมนำขนาดนี้เหี้ยแม่งยังเล่นให้ตามยับ ดูมึงจะ save ชีวิตทำไมวะไอ้เหี้ยมันแพ้เลยสัตว์มึงเก็บไว้ตายตาหน้า
เล่นป่าได้โคตรควายควายชิบหายแม่งเกมโคตรนามได้มาก่อนตัวเดียว มึงคิดว่าควายมาเดินเล่นไอ้เหี้ย
ใช่เกมก็นำ
ต้นเกมด่าเพื่อนอย่างนี้อย่างงั้นมึงอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ควาย ตะลือป่าได้ไอ้เหี้ย เล่นโง่ชิบหายตั้งแต่เจอมาในโหมดนี่
โอเค เล่นโง่ชิบหายตั้งแต่เจอมาในหมดนี้คือที่นี่โง่สุด
ควาย ปากเก่งส เจอโอ้โหปากเก่งสโอ้โห ปากยังเก่ง skill ยังกากไอ้ควายเอ้ย โอ้โหเล่นป่าโอ้โหจ่าย damage ไปแค่นี้เองโง่ไอ้เหี้ยตัว main ด้วยไอ้ควาย
ผมใจเย็นเลยเจอคนพวกนี้คนแบบนี้ใจเย็นเลย